กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆทท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนากลุ่มปลูกข้าวอินทรีย์มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นายสุเทพคงมากนะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินายสุเทพคงมากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข และในฐานะที่ปรึกษาข้าวอินทรีย์ของอธิบดีกรมการข้าว ชี้แจงเรื่องข้าวอินทรีย์ล้านไร่ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน ซึ่งปีนี้เราจะมีตัวเลขให้เห็นโดยแบ่งเป็นออร์แกนิกไทยแลนด์รับรองโดยกรมการข้าวประมาณ หกแสน ไร่ และส่วนที่ให้รับรองมาตรฐานสากลต้องจ้างบริษัทที่รับรองมาตรวจประมาณ สามแสน ไร่ และในปีหน้าตั้งเป้า หนึ่งจุดห้า แสนไร่ใช้งบ ยี่สิบ ล้านบาทจากการลงพื้นที่นอกจากจะดันเป้าอินทรีย์ล้านไร่แล้วนายสุเทพกล่าวว่ายังได้อานิสงส์ข้าวอินทรีย์ทั่วไปที่จะยกระดับขึ้นมาโดยไม่ใช้เคมีสามปีก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เข้ารับรองอินทรีย์ในมาตรฐานสากลได้ต่อไปในอนาคตแล้วราคาข้าวอินทรีย์สูงกว่าราคาข้าวธรรมดาทั่วไปถึง สองพัน บาทต่อตันยิ่งทำให้ชาวนามีแรงจูงใจที่อยากลงมือทำและต้นทุนน้อยมากเป็นนาดำ ส่วนข้าวอินทรีย์ล้านไร่จะจ่ายภายในเดือนสิงหาคมนี้คาดว่านะครับจะเข้าครม.ในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้วงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทโดยให้กรมการข้าวสมทบไป สี่สิบแปด ล้านบาทคือมีวัตถุประสงค์ให้กรมการข้าวรับผิดชอบด้วย อ่ะหนึ่งนะครับรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสค.มีโครงการส่งเสริมเกษตรกรผลิตข้าวอินทรีย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้ หกสิบสี่ หนึ่งล้านไร่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรผลิตข้าวอินทรีย์ตามมาตรฐานข้าวอินทรีย์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จึงมีเงินอุดหนุนเพื่อชดเชยรายได้ปีที่หนึ่งเมื่อผ่านการประเมินจากกรมการข้าวตามหลักเกณฑ์ ได้รับเงินสนับสนุน สองพัน บาทต่อไร่ ไม่เกิน สิบห้า ไร่ต่อราย ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อราย กรอบวงเงินที่อนุมัติไปประมาณ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท พื้นที่ที่ได้รับเงินอุดหนุนทั้งสามระยะก็คือ ที หนึ่ง ระยะปรับเปลี่ยนปีที่หนึ่งได้รับอุดหนุนไร่ละ สองพัน บาท ที สอง ระยะปรับเปลี่ยนปีที่สองได้รับเงินอุดหนุน สามพัน บาท ที สาม ระยะที่สามปรับเปลี่ยนปีที่สามหรือระยะอินทรีย์ได้รับเงินอุดหนุน สี่พัน บาทต่อไร่ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร กลุ่มข้าวอินทรีย์ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมา สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีมีเงินใช้ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ